คำคมข้อคิดเตือนใจ คำคมชีวิต วิวที่สวยที่สุดย่อมมาจากการปีนป่ายที่ยากลำบากที่สุด ถึงจะมองเห็นยอดเขาที่สวยงามได้ ฉันใดชีวิตที่หอมหวานที่สุดย่อมมาจากชีวิตที่ผ่านขวากหนาม ชีวิตที่ยากลำบากที่สุดเช่นกัน ชีวิตที่ออกมาดีได้ มันไม่ได้มาง่ายๆ และไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เวลาที่เราเห็นใครประสบความสำเร็จในชีวิต อย่ามองที่ปลายทางของเขา แต่จงมองที่ก้าวแรกและที่จุดเริ่มต้นของเขา กว่าที่เขาจะผ่านจุดนั้นๆมาได้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ยากลำบากได้อย่างไร บางทีชีวิตที่ดูเหมือนไม่ง่าย ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตที่ดีมันจะเป็นไปไม่ได้ ขอขอบคุณบทความดีๆจาก เพจแพ้บ้างก็ได้นะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ